เป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นี้คือใครครับพี่
เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ค่ะพี่พีเคคะเราไม่รู้หรอก แต่สามคนนี้พี่มีความรู้สึกว่าใครก็ได้จริงหรือเปล่าไม่จริงด้วย จริงใครก็ได้
ใครชอบใครส่งเสียงมา
พี่ขออนุญาตถอยเพื่อที่เราจะได้ให้ทุกๆคนได้มีโอกาสชมสาวงามได้อย่างเต็มที่ และจะขอทำหน้าที่ที่ง่ายที่สุดในค่ำคืนวันนี้คือการประกาศรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ และที่เหลือยกให้พี่พีเคเลย
งั้น งั้นพี่พีแค่พี่ยิมกี้ครับ เริ่มเลยนะครับว่าใครจะได้อันดับ สาม สอง และ หนึ่ง ครับพี่
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยครับพี่
และสำหรับผู้ที่จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ M U T สิบแปด ค่ะพรฟ้า ปุณิกากุลสุนทรรัตน์ค่ะ
ผู้หยุดโลกนะตอนนี้
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็เหลือสาวงามเพียงแค่สองคนอยู่บนเวทีกันแล้วนะครับ และหนึ่งในนี้เธอจะไปได้ก้าวไปสู่จักรวาลครับ ถึงเวลาที่บีบหัวใจคนที่เชียร์พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ
ทุกคนครับและ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ได้แก่ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ได้แก่ Amanda
และแน่นอนนะคะรองอันดับหนึ่งของเราก็คือ เอ็ม ยู ที ศูนย์แปด วีนาปวีนาซิงห์
ขอเชิญ Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า ฟ้าใสครับปวีสุดาทรีนขึ้นมอบมงกุฎสายสะพายและของรางวัลให้กับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ Amanda Abdul
แล้วรางวัลที่น้องจะได้รับนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะคะ จะได้รับสายสะพาย Miss Universe Thailand ค่ะ
มงกุฎจากมาลาดครับ
คอนโดค่ะ ตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ
มงลงแล้ว
Atmos นะคะ ลาดพร้าว สิบห้า by Asset Wise ค่ะ
รถยนต์ Honda Civic รุ่น Turbo อาร์ เอส สีแดง Ignite
และเงินสดมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
รวมไปถึงเครื่องสำอาง บี เอส ซี ใช้ตลอดปีครับ
และยังมีแพ็กเกจเสริมความงามนะคะจาก ด็อกเตอร์ Tony Medical Center อีกด้วยค่ะ
รวมไปถึงบัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อมเชิญ Personal Trainer หนึ่งปี
และทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่ World Star Academy ด้วยค่ะ
ช็อก มากคือทั้งดีใจ
แพ็กเกจล่องเจ้าพระยานะครับด้วยเรือ Hacker Craft พร้อมคนขับเรือจาก True Leasing
แล้วก็เป็นการแรงใจให้กับทุกๆคนเลย แต่อแมนด้าก็ตอบได้ดีมาก
และช่อดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ
พรฟ้ามีความไขว้เขวนิดนึง เข้าใจได้เรื่องวัดอรุณ วีนาก็ตอบดีจน
ฟ้าใส
เราก็คิดว่า
ปรับมงกุฎให้น้องหน่อย
น่าจะมงหรือเปล่า
จับมงกุฎให้น้องหน่อยเอาให้ตรงๆ
สุดท้ายก็คือ
ตรงไหมคะ
อแมนด้า
เอาให้ตรงๆ จะได้ถ่ายรูปได้สวย
อ่าภาพจะได้สวยๆ
ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
โอเคค่ะ
รอด
เชิญน้องอแมนด้านะคะ เดินขึ้นไปให้ทุกๆคนได้ชมความงามของ น้อง
Amanda, this is your first walk as Miss Universe Thailand twenty twenty!
และสำหรับรางวัลของรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ น้องวีเรียมนะคะ จะเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ จะได้รับสายสะพายของรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
วีนาเชิญนี้เลยครับวีนาเชิญตรงกลางจ้า
วีนาเชิญด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ และยังได้รับเงินรางวัลมูลค่า เจ็ดแสนบาทด้วยค่ะ
พี่ไม่น้อยเลยเจ็ดแสนเนี่ย
ยังไง
ถูกต้องครับ
คอนโดตกช่วงโควิดพี่เจ็ดแสนดีมาก คอนโดตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ Atmos ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด by Asset Wise ใช่ครับ พักอาศัยเป็นเวลาหนึ่งปีครับ
เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology ใช้ได้เลย หนึ่ง ปีค่ะ
แพ็กเกจเสริมความงามจาก ด็อกเตอร์ Tony Medical Center
บัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อมผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ
ทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่ World Star Academy
และช่อดอกไม้สวยๆจาก Flow Design
รวมไปถึงแพ็กเกจล่องเรือเจ้าพระยาด้วยนะฮะก็ครับ พร้อมคนขับจาก True Leasing ด้วยครับผมยินดีด้วย
ชอบมาก
ค่ะและ
กับมีนานะครับ
ครับผมและสำหรับรองอันดับสองนะคะ น้องพรฟ้าค่ะ
พรฟ้าเชิญจ้า
เราก็มีพี่เบลล่านะคะ รองอันดับสอง
ชอบ
Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า เบลล่าธนทรบุญแสงมาร่วมมอบรางวัลด้วย จะได้รับสายสะพาย จะได้รับสายสะพายนะคะ และเงินสดนะคะ มูลค่า สามแสน บาทค่ะ
เครื่องสำอาง บี เอส ซี ใช้ตลอดปีครับ
แพ็กเกจจาก ด็อกเตอร์ Tony Medical Center ค่ะ
บัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อมผู้ฝึกสอน Personal Trainer อีกหนึ่งปี
และทุนการศึกษาจาก World Star Academy ค่ะ
แพ็กเกจล่องเจ้าพระยานะครับด้วยเรือ Hacker Craft พร้อมคนขับจาก True Leasing
และดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ โอ้โห พี่พีเคคะคือสุดยอดนะคะวันนี้แอบคิดเองนะว่าสามคนนี้ถ้าแยกกันประกวดคนละปีนะ ได้มงคนละอันได้เลยนะเนี่ย
เอาละครับ สาวงามทั้งสามท่านยืนประจำตำแหน่งเลยนะครับแขกผู้มีเกียรติครับก่อนอื่นจะบอกว่าขอบคุณทุกท่านนะครับ
ยังไง
ที่ให้เกียรติในค่ำคืนนี้ใน True Icon Hall ปรบมือให้ตัวเองเลย
วีนาเชิญค่ะ
และทุกคนทางบ้านขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับกำลังใจชาว ที พี เอ็น ที่สำคัญมากและทุกคนทั่วประเทศ
มาแล้ว
ได้โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่า Miss Universe Thailand ของเราโดยเฉพาะปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เราสามารถทำได้ดีมากแค่ไหนครับพี่เบกกี้
เก่งมากกันทุกคนนะคะ
ได้ดีที่สุดแล้วนะคะและเชื่อว่าทั่วโลกก็จับตามองเราด้วย และที่สำคัญปีนี้เราประกวดกันแบบไฮเทคสุดๆนะคะ ชมได้หลากหลายช่องทาง
ทีมภูเก็ตนะคะ
นะคะ
อยู่ตรงนั้น
มา อแมนด้าเดินกลับมาเข้าแถวครับ นี่คือ top ห้า ของคุณนะพร้อมๆ